ยหลงจากของหายเว้ย ปาทิโท ผู้งามป่านนี่แมนไผ่น้อเป็นพ่อแม่เพิ่นจะได้จังกาปล่อยสาวหน่อยมานั่งแพง
โอ้ดังเพลงพะนะ
แผงตลาดนั่นละอุยานมันบ่คือหมอลำ
โอ้ บ่ไทยครับ
ซื้อภาคภูมิตัวละน้องภายในใจนี่โสดตัว ไอ้บ่ได้เว้ามัวถ้าจีบน้องสิว่าได้
กูสร้างค่าล้มเด้
ไอ้คือเป็นตาฮักแท้หลานบอยคือหนาตัวอุอยู่แท้นี่แหม
ดิฉันนี่ก็หากซื้อหอมจันทร์
หอมจันทร์
ลูกสะใภ้พอสบินแม่สุบัน
อืม
และที่อุ่มอยู่ นี่ก็คือลูกของหอมจ้าบ่เป็นหลานหรือบ่นอดจ้า
เอาอุ้ยลูกมีลูกกับบ่
ฮะ
เฮีย
บอกอยู่นี่ สาวหอมจันทร์มีลูกมีผัวเราบ่เดี๋ยวนี้แหม่
มีลูกไม่ผัวเหรอจ้า
อ๋อ
โอ้ โอ้กะสันตันตื่นยืนแล้วมองแล้วเมามาหอมจันจะหอมจันจ้าในอุราบักอายเสียตายยอดบ่หักเท จนว่าพี่นี่เกิด
คนละคนคนละคน
คนละคนคนละคน
จนว่าพี่นี่เกิดเธอบอกว่ามีผัวตอนแรกกลัวมนทินย่านพิษสินกาเมนาเน แต่ว่าใจมันห่าวใส่เมียเขาบ่ได้ว่าบาปบ่ได้สูบยา บาปบ่ได้ขี้สร้างแต่ทางอายอยากขี้เธอ
โอ้ยเจะจะไปหาขี้เขาบัดนี้
บอกไปตัวหาเฮีย เจ้าสาเด้อพี่เอาให้คนซานิทาหอม
ตกหลุมรักเมียเขาหรอบ่วันนี้แม่
ฉันบ่ยอมนอกใจผัวบ่สอซ้ำให้คนยาย
แล้วเบิ่งในหลามีแตะพูดจบๆงามๆมานำกันโอ้ย
เจ้านายเอ้ยหอมขอลอง ขอลองเถอะเฮีย คนสิมองคนสิหอง
ผู้ใดสีมองบดีก็สร้างเพิ่นเป็นอย่างเดียวนี้
เฮียพาง
ภาคภูมิ
ภู ลอกกระดอสาวได้พอ เพิ่นกะวัง
เหี้ยผัก
โอ้ยน้อง
อินกะเว้นวักได้เฮียมา
อาหาวอีหอม กูมาสางเงียนนี่เบ้าใส่เสียสีกู ดูสายตาคือมึงคิดแอบแฝงอีหยังไป ไอ้พา
โอ้ย
ภาคภูมิเออเออเดี๋ยวมันดีๆนะเป็นยังไงแม่โอ้ย
ไอ้ภาคภูมิอย่าไปขวาคนมีผัวเสียเสือ
เปลี่ยนสื่อไม่สมอมืออื่นนี่แม่
เมื่อไปแต่เป็นซื้อ
คิดทอดมือเปลวแน่อายตอนนางลมขวบเอาอาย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 
โอ้ย หุบปากเธออย่าเบาความเก่าไม่ผิดหูพุ่นประตูไว้เฝ้าหนีอย่าวุ่นวายโดยใจหาย
เป็นพอนางมาลายอีหอมจันนี่แม่นบอ
เดี๋ยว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 เอาอีแห่นี่แมว
มึงเป็นกลางขวางคอ
เสียอารมณ์อยู่เลย
มาที่หลังแล้วเดือดหอนทำที่อ่อนว่าบ่เอา ความในใจมึงอยากเดา
ไป
เป๊ะ หัวปอยู่นี่ตัวการ ซุ่มตาหวานกินลึก
เดี๋ยว
พี่ภาคภูมิอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งนะมันนะขี้หอ
เออ อีหอม มึงสู่มันเลยหอม
เตะเตะ
มึงจะไปย้อมมัน
เตะ
เอา
ว้าว
ฉันบ่ได้มาหยุ่งหลอกผู้ใส่บ่ของเกี่ยว
ทึก
อ๋อเหรอ
ฉันบ่ได้หีเขียว
โอ้ย
ขาดผู้ใส่ฉันอยู่ได้อย่ายันหยอขาผู้หญิงแหม
อ้าวเจ้าของเป็นนางเอกจะไหนจังมา
นั่นเร็ว
กับมันศูนย์มันศูนย์
สูยาเวา หอมจันทร์ตอนนี้รายการของเธอติดอยู่สองเดือนกว่าๆใจมาสดีๆแล้ว
ลูกพี่เขาหนาเลือดอยู่แล้ว
ขอเพิ่นนั่ง
แมน
ขอเพิ่นก่อน
ใจคาแผง
ขอเพิ่นไว้
คาแผงตลาดนะ
เฮีย
บ่ยอมบ่ยอมอีหลี
ครับ
ถ้าจังสัน
บ่ยอม
สองเดือน
หอมค้าจะขอใจคาแผงแค่ของเดือนที่แล้วอีกเดือนหนึ่งหอมขอผัดไปก่อนนะประจาเฮียจ๋า
อุ้ย
สิขอพัดคาแผงไปอีกเดือนหนึ่ง
เดือนเดียวเองเฮียหอม
โอ้ยหนาเลือดแค่จะลูกพี่เขาเราไปย้อมดอก
แมนบ่ยอม
หอมบ่
อย่าไปย้อม
บ่ยอม
มีอีหลีเฮีย
ลูกพี่
สิพัดอีกปีสองปีเฮียกับบาบายังดอก
โอ้
โอ้ย
ย
ลูกก็ได้
เฮ็ดดี
เฮียค่ะ เปียวกับคอผัดนะแม่ค่ะเฮีย
ผู้หญิงเราย่อมอยู่แล้ว
นี่
แมน
ถ้าเกิดมาบ่จ่ายเต็มสองเดือนแล้วก็เธอพ่อแม่ของเธอไปถางป้าอยู่หลังตลาดให้มันเกี่ยงมาหล่อนเขาจะบ่
<laughs> เอ้า อีแม็กละง่ำต่ำแตดมึงไอ้เนาะ
โอ้ยเป็นตำเนี้ย
จะได้จะมาสยิกสอยใส่ปูไซ เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าจินตลาภูลาภ
อะไรจินตลาพูนลาบ
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
โอ้ย ตะกะแตนอีห้ากินใส่มึง
ตะกะแตนเตี่ย
โอ้ยหามเอ้ยจีเบากับเบาว่าเถือก
เอาเข้าไปฟังเพลงไผ่
น้อยแน่ มันเป็นนะมึงไรอีหอมจัด อีมานหัวใจกูเอ้ย อีน้ำนิ่งไหลลึก อีเดือกใน จะน้อยแน่แน่
มันเป็นตัวโกงหมอลำขนาดไหนผ้ามึงเบาเดี๋ยวนี้แม่ ตั้งกูเกิดมาเป็นหมอลำสิบหกปีกูไม่เคยได้ยินจะเทียชะหน่อยแน่
หน้าตาคือบอกหอยกี้นี่
ว้าวไป เพื่อเจอไปพวกกับเมียและเจ้าที่พิจารณาเขาตอนนี้นี่ตกหลุมรักสาวแม่ค้าแผงตลาด
บทสำนวนชวนเพิ่ม